สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับดิฉันสุธาวรรณโอสถเจริญค่ะจากส่วนบริหารกิจการโทรทัศน์ภาคกลางจังหวัดจันทบุรีสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่เจ็ดกรมประชาสัมพันธ์ค่ะและสำหรับจุดนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่ท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรค่ะจะได้เดินทางมาในภารกิจนะคะตรวจเยี่ยมพื้นที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะคะพื้นที่แห่งนี้นี่นะคะก็คืออ่ารอสิบสองพันสาม รออค่ายสุรสิงหนาถค่ะที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะคะซึ่งการมาในพื้นที่ในวันนี้เนี่ยก่อนที่จะเดินทางกลับไปยังกรุงเทพมหานครนะคะท่านนายกก็จะมาพบกับ ตรวจกำลังนะคะแล้วก็เยี่ยมให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านค่ะสมาชิกอาสารักษาดินแดนนะคะ แล้วก็ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านนะคะคือต้องบอกว่ากลไกต่างๆเหล่านี้นะคะหน่วยงานที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นกลไกสำคัญค่ะในการที่จะดูแลในเรื่องของการบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะคะให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะแล้วก็เพื่อขับเคลื่อนมาตรการต่างๆของท่านนายกรัฐมนตรีในพื้นที่ชายแดนแบบนี้เนี่ยนะคะก็ต้องอาศัยพี่ๆจากหน่วยปกครองทุกท่านนะคะในการที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนแล้วก็บูรณาการการทำงานร่วมกันค่ะซึ่งสำหรับการลงมาในพื้นที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วในวันนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญค่ะของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะที่จะช่วยในเรื่องของการดูมาตรการต่างๆเพื่อเยียวยานะคะแล้วก็ดูถึงมาตรการการให้การช่วยเหลือกับสิ่งที่อาจจะมีผลกระทบนะคะในการใช้ชีวิตในการค้าการขายค่ะเพราะอย่างที่ทราบกันนะคะว่าพื้นที่ของโรงเกลือที่เรารู้จักกันเนี่ยค่ะว่าเป็นพื้นที่ในการค้าขายใหญ่เลยนะคะของอำเภออรัญญประเทศสระแก้วแล้วก็ที่จุดผ่านแดนบ้านคลองลึกนะคะที่เมื่อสักครู่เนี่ย ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะได้เดินทางไปดูบริเวณหน้าด่านเนี่ยนะคะ ก็มีมาตรการในการที่จะกระชับช่วงเวลานะคะปรับเปลี่ยนช่วงเวลาในการเปิดปิดด่านเนี่ยนะคะก็อาจจะมีผลกระทบเกิดมาขึ้นได้ซึ่งวันนี้เนี่ยการลงมาพื้นที่ก็จะเป็นการที่ท่านนายกเองเนี่ยจะลงมาดูว่า สิ่งที่เกิดขึ้นหรือว่าความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นแบบไหนอย่างไรเพื่อหามาตรการนะคะในการดูแลพี่น้องประชาชนค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องค่ะที่ต้องบอกว่าต้องช่วยกันขับเคลื่อนเนาะทั้งในระดับ คณะรัฐมนตรีนะคะท่านนายกรัฐมนตรีเองนะคะแล้วก็เชื่อมโยงไปในส่วนของฝ่ายปกครองที่อยู่ในพื้นที่นั่นก็คือการร่วมกันเพื่อที่จะปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติอย่างเช่นพวก call center นะคะอาชญากรรมทางเทคโนโลยีการค้ามนุษย์และการฟอกเงินค่ะแล้วก็มาตรการควบคุมจุดผ่านแดนการลักลอบผ่านทางช่องทางธรรมชาตินะคะมาตรการส่งออกไฟฟ้าน้ำมันและสินค้าผ่านแดนนะคะแล้วก็แนวทางการแก้ไข ปัญหาอาชญากรรมข้ามชาตินะคะซึ่งแน่นอนนะคะว่าวันนี้สำหรับการเดินทางมาของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย ท่านก็จะมาบอกในเรื่องของความตั้งใจของรัฐบาลนะคะคือในความตั้งใจของรัฐบาลเนี่ย ตั้งใจนะคะให้ประเทศไทยแล้วก็พี่น้องประชาชนที่อยู่ในบ้าน อยู่ด้วยความอบอุ่นนะคะอยู่ในประเทศที่รู้สึกมีความปลอดภัยซึ่งอันนี้ค่ะถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่ท่านนายกแล้วก็คณะรัฐบาลให้ความ ตั้งมั่นนะคะเพื่อจะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยนะคะโดยเจ้าหน้าที่ในทุกระดับเนี่ยจะต้องขับเคลื่อนนะคะแล้วก็ดำเนินการเป็นหูเป็นตานะคะให้กับพี่น้องประชาชนให้รู้สึกปลอดภัยแล้วก็เพื่อเป็นการลดด้วยค่ะปริมาณของตัวเลขอาชญากรรมออนไลน์นะคะ ก็ถือว่ามีแนวโน้มที่ลดลงจากมาตรการในการที่จะยกระดับนะคะการดูแลเรื่องปัญหาอาชญากรรมออนไลน์นะคะปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการกระทำที่ผิดกฎหมายนะคะตามแนวชายแดนทั้งสิ้นค่ะ และสำหรับการลงมาในพื้นที่วันนี้เนี่ยนะคะอีกหนึ่งที่ท่านนายกเองก็จะลงมาก็คือมาตรการในการให้ความช่วยเหลือนั่นเองนะคะการลงมาที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วในในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการมารับฟังปัญหานะคะข้อเสนอแนะและความต้องการในพื้นที่ซึ่งต้องบอกว่ารัฐบาลเองก็ได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งค่ะโดยเรื่องของความปลอดภัยที่ดิฉันได้กล่าวไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนคนชายแดนนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กันอย่างเข้มข้นทีเดียวนะคะรวมถึงความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในบริเวณพื้นที่ด่านชายแดนด้วยนะแล้วก็เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนนะคะเพื่อที่จะให้สำหรับมีชีวิตที่ความเป็นอยู่ที่ดีมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะคะการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าในแต่ละครั้งหรือว่าในแต่ละปีนะคะสามารถที่จะสร้างความเสียหายให้เกิดขึ้นกับคนไทยเนี่ยตัวเลขน่าตกใจค่ะ สามหมื่น ล้านบาทนะคะ สามหมื่น ล้านบาทซึ่งแน่นอนว่าอันนี้ถือว่ารัฐบาลเองถือว่ามองเห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยจากการยกระดับ นะคะกระชับช่วงเวลาในการเปิดปิดด่านเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการค่ะในการที่จะช่วยนะคะเพื่อที่จะลดปริมาณการกระทำความผิดที่ที่อาจจะเกิดขึ้นได้เนาะแล้วก็อีกหนึ่งมาตรการที่ต้องบอกว่าพยายามที่จะทำให้เกิดขึ้นนั่นก็คือมาตรการ Seal Stop Self นะคะที่จะต้องมีการลาดตระเวนตามจุดช่องทางธรรมชาติมากขึ้นโดยเฉพาะเมื่อมีปัญหาชายแดนซึ่งปัญหาที่ใหญ่เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการป้องกันประเทศอันนี้อยู่แล้วนะคะ ในในเรื่องของการสอดส่องปัญหานอกจากนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็ได้มีการบูรณาการนะคะเอ่อเกี่ยวกับแนวทางต่างๆ ที่จะอยากให้แก้ปัญหาตรงนี้ได้ ซึ่งก่อนที่ท่านนายกนะคะจะเดินทางมาถึงค่ายแห่งนี้เนี่ยท่านก็ได้มีการแวะนะคะแวะซื้อสินค้าค่ะของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่นะคะที่มาวางขายค่ะก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่น่ารักน่ารักนะคะที่ ได้มีการพูดคุยนะกับพี่น้องประชาชนแบบว่าจริงๆเลยจะได้รับทราบถึงสภาพปัญหาแล้วก็ปัญหาที่ตอนนี้เนี่ย คนชายแดนอย่าง พี่น้องในพื้นที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะคะได้ กำลังต้องเผชิญอยู่แต่อย่างที่ท่านนายกได้กล่าวเอาไว้อะค่ะว่าก็ ยังคง พยายามนะคะในการที่จะหามาตรการในการช่วยเหลือนะคะในการที่จะเร่งมือในการแก้ไขซึ่งในช่วงเช้าที่ท่านได้พบกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วก็คือ นายปริญญาโพธิสัตย์นะคะท่านก็ได้พูดถึงแนวทางว่าเอ๊ะจะมีมาตรการยังไงที่จะให้ทางพี่น้องประชาชนหรือว่าภาคส่วนที่ที่มีผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยได้สะท้อนปัญหาผ่านทางท่านผู้ว่าแล้วก็มีการส่งเรื่องเนี่ยยิงตรงไปทางท่านนายกรัฐมนตรีได้อย่างไรบ้างเพื่อที่จะหามาตรการในการที่จะให้การช่วยเหลือเนี่ยได้อย่างทันท่วงทีแล้วก็ให้มีความเป็นรูปธรรมได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะทีนี้เนี่ยในเรื่องของการตัดสายสัญญาณต่างๆลดปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติก็มีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งในส่วนของจังหวัดสระแก้วเองนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยท่านก็ได้มีการสะท้อน ไปยังท่านนายกรัฐมนตรีวันนี้ที่รับฟังในเรื่องของการบรรยายสรุปเนี่ยนะคะท่านก็ได้สะท้อนปัญหา หลายๆข้อให้ท่านได้ฟังถึงปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างเช่นอีกหนึ่งปัญหาที่ท่านสะท้อนให้เห็นก็คือเรื่องของการที่เรามีพื้นที่ด่านเนี่ยที่ติดกับประเทศกัมพูชานะคะราชอาณาจักรกัมพูชาแล้วก็จะมีสินค้าตัวหนึ่งก็คือมันสำปะหลังเนี่ยแหละค่ะที่เราจะมีการนำเข้านะในปริมาณที่มาก ท่านผู้ว่าก็ปรึกษาว่าเนี่ยเป็นไปได้ไหมนะคะ ในส่วนของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยจะมีการพิจารณาในการที่จะ อาจจะมีการลดปริมาณเนาะการนำเข้ามันสำปะหลังจากกัมพูชาเนี่ยให้ลดน้อยลงสักหน่อยเพราะว่า สิ่งที่มันเห็นมาในช่วงของการ เขาเรียกว่า มีมาตรการในการกระชับเวลาเปิดปิดด่านเนี่ยนะคะ พอมันสำปะหลังเนี่ยไม่สามารถที่จะมาเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยได้ปรากฏว่า ราคามันสำปะหลังของพี่น้องเกษตรกรชาวไทยดีมากยิ่งขึ้นนะทีนี้จะเป็นไปได้ไหมว่าหลังจากนี้เนี่ยจะให้กระทรวงพาณิชย์ได้มีการทบทวนว่าเราจะ ปรับลดนะคะการนำเข้ามันสำปะหลังจากประเทศกัมพูชามันก็จะทำให้กลไกในเรื่องของราคาของมันสำปะหลังใน พื้นที่ของประเทศไทยเนี่ย ราคาดีมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็อีกหนึ่ง หนึ่งนัยยะสำคัญที่ท่านผู้ว่าได้สะท้อนให้กับท่านนายกรัฐมนตรีได้ฟังนั่นก็คือ เดิมทีเนี่ยนะคะการขอใบอนุญาตข้ามแดนหรือพาสปอร์ต ในเรื่องของการที่จะให้ท่านผู้ว่าเนี่ยนะคะสะท้อนปัญหาที่ทำให้เห็นนะคะว่า อีกหนึ่งนัยสำคัญค่ะก็คือ เดิมทีเนี่ยการทำใบอนุญาตพาสปอร์ตเนี่ยนะคะก็จะมีการ ขออยู่ที่วันละ ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะคะแต่ อาจจะมีการเชื่อมโยงกันนะคะในเรื่องของอาชญากรรมออนไลน์เนี่ยคือหลังจากนี้แล้วเนี่ยหรือว่าที่ผ่านมาเร็วๆนี้เนี่ยนะคะปริมาณการขอใบอนุญาต ข้ามแดนหรือว่าพาสปอร์ตเนี่ย ที่จะข้ามไปยังราชอาณาจักรกัมพูชาเนี่ยเพิ่มขึ้น สองร้อยถึงสามร้อย ราย ต่อวันนะคะซึ่งเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ สิบเท่านะคะของการเพิ่มขึ้น แล้วจากการตรวจสอบเส้นทางเนี่ยจะเป็นในลักษณะที่ว่าจะมีการ ขึ้นเครื่องนะคะจากประเทศไทยไปลงที่สนามบินที่ ประเทศกัมพูชานะคะแล้วก็จะมีเส้นทางในการ ย้อนกลับมาที่บริเวณปอยเปตนะคะอาจจะมาในส่วนของการ คาสิโนหรือว่า ธุรกิจต่างๆที่มันอาจจะเป็นธุรกิจสีเทาหรือว่าธุรกิจที่ไม่ถูกกฎหมายฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยหากสามารถที่จะมีการจำกัดหรือว่ามีการตรวจสอบให้มีความเข้มข้นมากขึ้นเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งวิถีทางนะคะในการที่จะช่วยทำให้ลดปริมาณของปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติที่มาในรูปแบบของ call center นะคะที่ทางด้านของคณะรัฐมนตรีเนี่ย หรือว่ารัฐบาลเนี่ยพยายามที่จะแก้ปัญหาตรงนี้นะคะแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าการลงพื้นที่นอกจากการไปพูดคุยนะคะกับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการต่างๆแล้วเนี่ยนะคะปัญหาที่ได้รับอีกอย่างหนึ่งก็คือการได้มีโอกาสค่ะได้พบปะพี่น้องประชาชนนะคะการพบปะพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะก็จะมีมวลชนนะคะจากจังหวัดสระแก้วจากอำเภออรัญญประเทศเนี่ยนะคะ ได้มาให้กำลังใจ ท่านนายกรัฐมนตรีด้วย ทีนี้ในเรื่องของข้อมูลพื้นฐานของจังหวัดสระแก้วเนี่ยนะคะจังหวัดสระแก้วเองก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่นะคะในการทำการเกษตรเนาะมีพื้นที่ในการทำการเกษตรซึ่งส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นการทำนาแล้วก็ปลูกพืชไร่นะคะโดยในเรื่องของสถานการณ์ด้านทรัพยากรการผลิตและแนวโน้มเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดค่ะที่ ในเรื่องของการเกษตรเองปริมาณน้ำปริมาณฝนสะสมต่างๆเนี่ยนะคะก็จะต้องมีความสอดคล้องกันด้วยนะคะส่วนผลผลิตทางการเกษตรหลักๆเลยนะคะที่เหมาะสมในพื้นที่ที่จะปลูกสำหรับจังหวัดสระแก้วเนี่ยก็จะเป็นพวกข้าวมันสำปะหลังอ้อยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ยางพาราปาล์มน้ำมันลำไย จะเห็นได้ว่ามันสำปะหลังเนี่ยก็เป็นอันดับต้นๆนะคะดังนั้นเนี่ย สิ่งที่ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ได้สะท้อนไปยัง ท่านนายกเนี่ยก็จะเห็นว่าสอดคล้องกันคือ สิ่งที่พบในขณะที่เรามีการ ปรับในเรื่องของการ เปิดปิดด่านนะคะก็ จะทำให้ราคาของมันสำปะหลังเนี่ยในพื้นที่ประเทศไทยแล้วก็โดยเฉพาะในพื้นที่ของจังหวัดสระแก้วเนี่ยเกษตรกรเองเองบอกว่าราคาดีมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะทีนี้ค่ะเราจะพาไปดู ในเรื่องของ คำสั่งการ ของกองทัพภาคหนึ่งโดยกองกำลังบูรพา นะคะในเรื่องของการ ยกระดับ แล้วก็กระชับเวลา ในการเปิดปิดด่านนะคะว่าณวันนี้เนี่ยวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย เขามีการกำหนดแบบไหนอย่างไรกันบ้างนะคะ สำหรับพี่น้องประชาชนชาวกัมพูชานะคะก็จะมีการสามารถที่จะเดินทางเข้ามาได้นะคะโดยแบ่งเวลาเปิดด่านเป็นสามช่วงด้วยกันนะคะะและตอนนี้นะคะได้รับการแจ้งว่าท่านนายกรัฐมนตรีนะคะนางสาวแพทองธารชินวัตร ก็ได้ เดินทางมา ถึง ยัง รอสิบสองพันสามรอค่ายสุรสีหนาทแล้วนะคะ และแน่นอนค่ะว่าที่นี่นะคะก็จะมี เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะคะกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกอาสารักษาดินแดนแล้วก็ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน นะคะมา ให้ทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะได้ ตรวจแถวและให้กำลังใจ ในการปฏิบัติหน้าที่นะคะเพราะอย่างที่ทราบนะคะว่าในช่วงนี้นะคะก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทุกท่านนะคะก็ทำงานกันอย่างเข้มแข็งทีเดียวนะคะในการที่จะช่วยกัน ดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะ นะคะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆค่ะ ที่ท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะ กับภารกิจการลงพื้นที่ ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจนะคะพบปะรับฟังปัญหาของคนชายแดนนะคะในพื้นที่ของอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วค่ะ ตอนนี้นะคะทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรี นางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะท่านก็เดินทางค่ะมาถึงที่รสิบสองพันสามรอค่ายสุรสิงหนาถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะรวมถึงฝ่ายปกครองทุกท่านนะคะก็ให้การต้อนรับนะคะท่านนายกรัฐมนตรีค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยท่านนายกก็จะได้ตรวจแถวกำลังพลนะคะรวมถึงให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทุกท่านนะคะการลงมาในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งขวัญกำลังใจค่ะของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานที่หน้างานนะคะแล้วก็ เป็นการที่มาสร้างความมั่นใจค่ะให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยให้กับคนในพื้นที่ด้วยว่า รัฐบาลพยายามที่จะขับเคลื่อนนะคะความ มั่นคงมั่งคั่ง นะคะแล้วก็ความปลอดภัยในชีวิตแล้วก็ทรัพย์สิน ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วและอีกหลายๆพื้นที่นะคะที่ อาจจะประสบกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ
กับผมนายหมวดเอกบุรินทร์ล่วงเขต ตำแหน่งผู้บังคับกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดสระแก้วที่หนึ่งเป็นผู้ควบคุมแถว ได้นำกำลังพลฝ่ายปกครองทหารตำรวจผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่อำเภอชายแดนจังหวัดสระแก้ว มารอรับการตรวจเยี่ยมจากท่านนายกรัฐมนตรีและคณะ ประกอบด้วย กำนันผู้ใหญ่บ้านจำนวนสองร้อยนาย ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านจำนวนสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนาย สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจำนวนหนึ่งร้อยนาย ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวนสิบสี่นายและเจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวนหนึ่งร้อยนายรวมทั้งสิ้นเจ็ดร้อยนาย วันนี้พร้อมแล้ว ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ วันนี้นะคะรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาแล้วก็ มาที่จังหวัดสระแก้วนะคะ จริงๆก็มาเป็นครั้งที่สองสำหรับในเรื่องของหัวข้อที่ เป็นปัญหาของชายแดนอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชายแดน หรือว่าเป็นเรื่องของปัญหาอาชญากรรมข้ามชาตินะคะ เรื่องของสแกมเมอร์ต่างๆเนี่ย ตัวดิฉันเองนะคะ แล้วก็รัฐบาลก็รู้สึกเป็นห่วงอย่างมากในเรื่องของการที่ เมื่อเรามีพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆ มีในเรื่องของปัญหาชายแดนด้วยเนี่ย ก็ห่วงความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนนะคะ วันนี้เป็นโอกาสดีมากๆนะคะ ที่ได้มาฟังปัญหาของพี่น้องประชาชนโดยตรง แล้วก็ทราบว่ายังมีตรงไหนที่รัฐบาลสามารถช่วยเพิ่มเติมได้อีก แล้วก็สนับสนุนพี่น้องประชาชนเพิ่มเติมได้อีกนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณกำลังสำคัญที่อยู่ณที่นี้ทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ ชรบนะคะ แล้วก็ตำรวจทหารทุกๆท่านนะคะ ที่ ให้ความร่วมมือทำงานกันอย่างบูรณาการนะคะปกป้องดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของตัวเองให้อยู่เย็นเป็นสุขให้ปลอดภัยนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆแล้วก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลก็ให้ความสำคัญมากๆนั่นก็คือชีวิตนั่นก็คือความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนก็ต้องขอบคุณตัวแทนของท้องถิ่นทุกๆท่านนะคะที่ทำงานกันอย่างอดทนอดกลั้นทำงานกันอย่างหนักนะคะเพื่อจะดูแลพี่น้องประชาชนให้ดีที่สุดก็ขอขอบคุณแล้วก็ขอบอกว่าวันนี้ที่มาเนี่ยจริงแล้วเนี่ยได้เจอทุกๆท่านในหลายๆพื้นที่นะคะทุกท่านก็น่ารักมากมาจริงๆอยากมาให้กำลังใจคนในพื้นที่นะคะแต่ว่ากลายเป็นคนในพื้นที่ให้กำลังใจดิฉันนะคะจริงๆก็รู้สึกรู้สึกขอบคุณทุกท่านจากใจจริงนะคะดิฉันเองเป็นนายกรัฐมนตรีก็ขอทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเช่นกันนะคะแล้วก็อะไรที่อยากจะให้สนับสนุนยังไงเนี่ยเรามีทั้งท่านปลัดมหาดไทยนะคะมีทั้งปลัดพาณิชย์มีทุกคนมาหมดเลยวันนี้เนี่ยหัวหน้าสายงานของตัวเองมีผู้ว่าของสระแก้วเองเนี่ยก็บอกกันได้ผ่านมาทางนั้นได้ถึงดิฉันแน่นอนเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอสนับสนุนอย่างเต็มที่แล้วก็ขอให้กำลังใจทุกๆคนอีกครั้งค่ะขอบคุณค่ะ
เออลง
ค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับกราบเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีตรวจแถวกราบเรียนเชิญครับ
ค่ะจริงเห็นวันนี้คนสาวๆเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเนาะ ผู้หญิงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ่าโอเคผู้ใหญ่บ้าน อ๋อน้ำเงินโอเคนี่ไงผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม ใช่ไหมถูกป่ะ อ่าสีแดงเป็นกำนัน แล้วนี่ก็เป็นกำนันด้วยใช่ไหมใช่ค่ะ
และปัญหาใหญ่หลวง
อ้าวโอเค
ว่าภัยป่า เรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนชาวไทยหลักๆนะคะที่พบในพื้นที
เอาเอาทีละเซตดีไห่มจะได้ไม่จะได้เห็นชัดๆเห็นไหมเห็นไหม
ของอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วก็พื้นที่ชายแดนก็คือปัญหาสแกมเมอร์นะคะปัญหาของแก๊งคอลเซ็นเตอร์อาชญากรรมข้ามชาตินะคะซึ่งอย่างที่บอกค่ะว่าหน่วยงานปกครองนะคะทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะชลบนะคะกำนันผู้ใหญ่บ้านทหารตำรวจในพื้นที่เนี่ยนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลไกที่จะได้ร่วมกันนะคะทำงานบูรณาการกันเป็นหูเป็นตารวมถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยนะคะก็จะต้องช่วยกันในการที่จะดูแลในเรื่องนี้ค่ะซึ่งแน่นอนว่าการลงมาในครั้งนี้เพื่อเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงมาตรการที่รัฐบาลเองค่ะ ตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหานี้นะคะให้อย่างเด็ดขาดนะคะลดปัญหาแล้วก็ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประเทศชาติของเรานะคะรวมถึง เป็นการสร้างขวัญและก็กำลังใจค่ะให้กับคนในพื้นที่ค่ะสำหรับวันนี้นะเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งการลงพื้นที่ที่จะมาเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติ งานทุกท่านนะคะแล้วก็ยิ่งใน ช่วงที่ มีในเรื่องของความขัดแย้งหรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็จะเป็นการสร้างกำลังใจที่ดีในการปฏิบัติหน้าที่ให้กับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพื้นที่ทุกท่านค่ะอย่างที่ท่านนายกได้บอกไว้นะคะว่าการลงพื้นที่เนี่ยก็ต้องการที่จะมานะคะรับฟังปัญหาข้อเสนอแนะแล้วก็ความต้องการนะคะในเชิงพื้นที่ด้วยและก็สิ่งนี้เองค่ะเป็นสิ่งที่รัฐบาลเองได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะนะคะเน้นย้ำเลยค่ะเรื่องของความปลอดภัยของประชาชนแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจนะคะทั้งความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนบริเวณพื้นที่ด่านชายแดนการสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนค่ะรัฐบาลเองขอยืนยันนะคะว่าจะเร่งขับเคลื่อนวางมาตรการในพื้นที่ชายแดนให้มีความเหมาะสม อย่างทันท่วงทีต่อทุกสถานการณ์ด้วยเพื่อที่จะเป็นการตอบสนองนะคะต่อความมั่นคงในพื้นที่ด่านชายแดนให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดต่อความมั่นคงของประเทศรวมทั้งนะด้านเศรษฐกิจอีกด้วยอ่าอันนี้ก็คือเป้าหมายสำคัญนะคะของการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะอย่างที่บอกว่าปัญหาสแกมเมอร์ปัญหา call center เนี่ยนะคะเป็นปัญหาที่สร้างความเสียหายค่ะปีปีนึงนะคะเราเสียหายจาก แก๊งมิจฉาชีพพวกนี้นะคะ สามหมื่น กว่าล้านค่ะ มูลค่าของความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะและอย่างที่ทราบกันดีค่ะว่าองค์การสหประชาชาติก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลนะคะว่าประเทศกัมพูชาก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีกลุ่มอาชญากรรมทางไซเบอร์เนี่ยที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งเลยของโลกดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการที่จะเร่งมาตรการในการปราบปรามด้านนี้อย่างจริงจังนะคะก็จะเป็นในส่วนของการที่จะช่วยในการแก้ไขปัญหาตามแนวชายแดนเนี่ยที่ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่เลยให้เด็ดขาดมากยิ่งขึ้นแน่นอนค่ะแล้วในการนี้เนี่ยนะคะก็เป็นภาพบรรยากาศของ ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะที่ได้มีการ อมอบนะคะเป็นอาหารการกินค่ะให้กับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นะคะก็ อย่างที่ทราบค่ะว่า กองทัพนะคะต้องเดินด้วยท้องอาหารที่อร่อยอาหารที่อิ่มท้องนะคะจะเป็นการสร้างกำลังใจที่ดีให้กับกำลังพลนะคะซึ่งมีทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการตรวจแถวนะคะของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่แล้วก็หลังจากการเสร็จสิ้นภารกิจในวันนี้เนี่ยนะคะท่านก็จะได้ออกเดินทางนะคะโดยเฮลิคอปเตอร์ค่ะออกเดินทางไปที่ กองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์เขตพญาไทกรุงเทพมหานครนะคะตอนนี้ท่านก็ได้เดินทางค่ะตรวจแถวนะคะของสมาชิกอาสารักษาดินแดนและชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านชลบที่เราทราบกันดีนะคะอีกหนึ่งองค์กรอีกหนึ่งกลไกสำคัญในการดูแลพี่น้องประชาชนแบบใกล้ชิดเลยนะคะมีประจำทุกหมู่บ้านมีประจำทุกตำบลอันนี้แหละค่ะจะเป็นการสร้างความมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยให้เกิดขึ้นกับชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินของคนในชุมชนได้เป็นอย่างดีค่ะ และนี่นะคะก็ถือว่าเป็นการลงพื้นที่สำหรับภารกิจการลงพื้นที่ของท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะแล้วก็คณะที่ได้ลงพื้นที่ในอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเพื่อติดตามรับฟังปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็มาตรการต่างๆเพื่อแก้ไขสิ่งที่อาจจะเป็นผลกระทบนะคะแล้วก็มาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะและหลังจากนี้ท่านก็จะเดินทางโดยเฮลิคอปเตอร์ เอช หนึ่งเจ็ดห้า นะคะไปยังกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์เขตพญาไทกรุงเทพมหานครนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศค่ะแล้วก็ภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะที่มาในพื้นที่ของจังหวัดสระแก้วค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลานะคะสำหรับการไลฟ์สดติดตามภารกิจท่านนายกนะคะเพียงเท่านี้ดิฉันสุธาวรรณโอสถเจริญจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่เจ็ดกรมประชาสัมพันธ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ